สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Harry Potter Magic Awakened นะครับ โดยวันนี้ผมจะมาแนะนำเรื่องของระบบ potion นะครับ การปรุง potion แล้วก็การใช้ potion นะครับ แต่ว่าผมจะไม่ได้มาบอกเอฟเฟกของ potion ทุกอันนะ แต่ว่าจะบอกเอฟเฟกที่มีประโยชน์ในการใช้ลง PVP แล้วก็การลง Forbidden Forest นะครับ ซึ่งเพื่อนๆสามารถมาปรุงยาได้ที่หอพักของตัวเอง หรือว่าจะเป็นเข้าที่กระเป๋าของเราแล้วกดเลือกปรุงยาได้เลยครับ โดยการปรุงยาครับ มันจะมีบางขวดนะ ที่ มันจะมีระดับของมัน ซึ่งมีขวดเล็กขวดกลางขวดใหญ่เนาะถ้าเกิดเพื่อนๆอยาก ปลดล็อกการปรุงยาในส่วนที่ ใหญ่ขึ้นก็จะต้องแบบ craft ยานั้นๆนะครับ อย่างอันนี้ก็จะเป็นแบบ craft 10 ครั้งจะปลดระดับกลางเนาะ craft 25 ครั้งก็ปลดระดับใหญ่นะครับ โดย PVP อะครับ ขวดที่ ใช้จริงๆ แล้วก็มีประโยชน์จริงๆนะครับ ก็จะมีแค่ขวดนี้เนาะณตอนนี้นะ Draught of Peace ครับ ก็คือเป็น ขวดที่ใช้ในการป้องกันการเสียแต้มของเรา ถ้าเราแพ้ในครั้งถัดไปนะครับ ก็คือก่อนเริ่ม rank นะครับ เราสามารถกดใช้ขวดอันนี้นะ มันจะทำให้เราเหมือนเป็นการป้องกันแต้มเราไม่ให้ลดนะครับ ซึ่งเอฟเฟกของขวดนี้ครับ จะอยู่ระยะเวลาที่ 30 นาที แล้วก็ข้อควรระวังของอันนี้ก็คือถ้าเกิดสมมุติ เพื่อนๆ แต้มเกิน 7,500 ไปแล้วอ่ะจะไม่สามารถใช้ได้นะ ก็คือถ้าเพื่อนๆจะใช้ในการ ป้องกันแต้มก็คือใช้ก่อนขึ้น 7,500 นะ หรือเพื่อนๆจะเก็บไว้ใช้ใน rank season ถัดไปก็ได้ครับ เดี๋ยวต่อมาจะเป็นส่วนของ Forbidden Forest เนาะ หลักๆเลยคือมันจะมียาอยู่ 2 ประเภทครับ ก็คือการใช้ก่อนเข้า Battle แล้วก็ใช้ขณะที่อยู่ใน Battle นะ เดี๋ยวผมจะเริ่มจาก ก่อนเข้า Battle ก่อน ก็คืออันแรกครับ Invisibility Potion อันนี้ครับหลังจากใช้ไปแล้วจะทำให้เราหายตัว 30 นาที แล้วก็ถ้าเกิดไม่ได้ลง Forbidden Forest ยังสามารถแอบเข้าบ้านอื่นได้นะ อย่างเช่นแบบเราแอบไปเข้า Common Room ของบ้านกริฟฟินดอร์หรือได้ทุกบ้านเลยครับ ก็อย่างแบบ ผมอยู่ Hufflepuff เนาะก็แอบเข้ากริฟฟินดอร์เรเวนคลอหรือซิลิทิลินก็ได้หมดเลย แต่ส่วนการใช้ใน ระบบ Forbidden Forest ก็คือ ใช้ในระบบสำรวจแบบทีมนะครับ หรือ Team Exploration ก็คือ ถ้าเกิดเราใช้อันนี้แล้วเราจะสามารถ skip ด่านเข้าไปหาบอสได้ทันทีเลย โดยที่ไม่ต้องเล่นห้องก่อนหน้านั้นเนาะ ต่อมาครับเป็นอีกอันหนึ่งที่ใช้ก่อนเข้า Battle นะ ก็คือ Blood Replenishing Potion นะครับ ก็คือ ถ้าเราใช้การ์ดไม่ใช่การ์ดสิ เราใช้ potion อันนี้ครับ เราจะ เพิ่มเลือดให้กับทั้งทีมเลยก็คือให้ทั้งเราแล้วก็เพื่อนทั้งทีมเลยครับ แต่ว่า จะสามารถ ใช้ได้ครั้งเดียวต่อ 1 การสำรวจนะ ก็คือถ้าเกิดเข้าสำรวจไปแล้ว เราใช้อันนี้ไปแล้ว 1 ครั้งก็คือตลอดการสำรวจนั้นก็คือจะใช้ไม่ได้แล้วนะ ต่อมาครับเป็น potion ที่ใช้ในการเล่นใน battle นะครับ ก็คือจะเริ่มด้วยอันนี้ครับ Hair Rising Potion เอฟเฟกในการเล่น Forbidden Forest อันนี้ก็คือจะช่วยในการ stun มอนที่ไม่ใช่บอสนะ ก็คือเหมือนเป็นการคล้ายๆ ยกลอยขึ้นนิดนึงแหละครับ อันต่อมาครับเป็น Healing Potion ก็คือจะคล้ายๆกับ การ์ด heal เลยครับ ก็คือเป็นวางวงแล้วก็ heal unit ในวงนั้นเนาะ ต่อมาครับจะเป็น Scintillation Solution ครับ ก็คืออันเนี้ยพอหลังจากเราใช้ไปแล้วอ่ะ มันจะเพิ่ม MP Regen ให้กับทั้งเราแล้วก็เพื่อนร่วมทีมเป็นเวลาสั้นๆนะ ก็คือดีมากๆเหมือนกันอีกอันหนึ่ง คู่กับ heal เลย ต่อมาครับ Befuddlement Draught นะครับ ก็คืออันนี้จะช่วยในการล่อ unit ที่ไม่ใช่บอสนะ ล่อให้มันเดินไปจุดที่เราต้องการนะครับ อันนี้ โดยหลักๆที่ใช้ในทั้ง PVP กับ Forbidden Forest ก็จะมีประมาณนี้นะ ส่วน ด้านขวาของเราก็คือจะเป็น Cabinet เนาะ อันนี้จะเป็นการแชร์ ขวดกับเพื่อนในหอพักของเรา ถ้าเกิดเรามีเพื่อนในหอพักของเราครับ เราสามารถแชร์ได้เลยนะ แล้วก็ การใช้ Invisibility ในการหากรอบรูปกันนะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะลองใช้กันดู เอาเป็น Potion แล้วเดี๋ยวผมลองกดใช้ดูนะ ปุ๊บ กินแล้วผม wind walk แล้วตอนนี้ เดี๋ยวผมขอเปิดก่อน ก็คือให้เราอะครับ ถ้าเราอยู่บ้านอะไรแล้วก็ จะเข้าหรือไม่ต้องเข้าก็ได้เนาะสมมุติผมลองแอบไปกริฟฟินดอร์นะ ถ้าเป็นปกติตอนที่เรายังไม่ ได้ใช้ขวด Invisibility อะครับ มันจะไม่สามารถเข้าห้อง Common Room ของบ้านอื่นได้นะ ซึ่งตอนนี้ผมใช้อยู่ ก็เดี๋ยวผมจะลองเข้าให้ครบเลย ต่อไปผมเอาเรเวนคลอเพราะว่าฮัฟเฟิลพัฟน่าจะเคยเข้าแล้วเนาะ นี่ผมมาเข้าแล้ว ต่อไปก็ซิลิทลีน ปึ๊บ ตัวสไลด์มาเลย เข้าแต่ละบ้านที โอเค น่าจะได้แล้วนะ แต่ว่ากันไว้ดีกว่าแก้ เดี๋ยวผมเข้าฮัฟเฟิลพัฟด้วย ปึ๊บ โอเค นะครับ และทีนี้ครับ ให้เข้ามาดูที่ ห้องส่วนตัวของเราเลยนะ ซึ่งถ้าเกิดเข้ามาแล้ว ให้เปิดหนังสือ Achievement ได้เลย เนี่ยครับ เพื่อนๆจะผ่าน Achievement อันนี้นะ ก็คือ เข้าไปเยี่ยม House Common Room ของ ทุกบ้านเนาะ ก็คือเราจะได้กรอบรูปสวยๆอันนี้มากดรับเลยครับ เราก็จะมีกรอบรูปเท่ๆใช้กันเนาะ สวยๆงามๆเลย เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนก่อน ครับโดยหลักๆของคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดยังไง ชอบฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วย เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆของผมนะ ยังไงวันนี้ผมคงต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ